ดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือเดียวป้ายแดง เรียกกันได้ว่าสภาพนางฟ้าเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เป็นเลขไมล์เพียงแค่ 130,000 โลเท่านั้นค่ะ เป็นเลขไมล์แท้นะคะ รถ Isuzu D-max Hi-lander 2.5 Spacecab X-series รถปี 2011 ค่ะทุกท่าน ไฟ projector ตัดหมอกนะคะ เครื่องเล่น DVD Bluetooth ใช้งานกันได้ปกติ ทรงสวย แม็กสวยด้วยนะคะทุกท่านจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ภายในเบาะหนังค่ะ ชุดแต่งสเกิร์ตแท้จากโรงงานนะคะ มีให้ครบรอบคัน สวยดูดีมีเสน่ห์นะคะล้อแม็กขอบ 18 รถสภาพสวยมากไม่เคยชน ไม่เคยจมน้ำนะคะ สภาพโดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลยมีกุญแจสำรอง 3 ชุดค่ะ มีบุ๊คเซอร์วิสอยู่ครบนะคะ คันนี้ทางด้านผู้ขายเสนอราคาที่ 259,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ เครดิตดี ฟรีดาวน์ค่ะ สนใจติดต่อสอบถามโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปและนัดหมายไปดูก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านก่อนดำเนินการนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ